นะฮะ ตรงนี้ผมก็อยากจะแนะนำนะพวกเรา เรียนวิชาต่างๆนะครับถ้าต้องเขียนโครงงานเขียนโครงการอะไรต่างๆนะ ก็ ให้ ให้ไปเอาไปประยุกต์ใช้บ้างนะครับ นะ บางคนบอกไม่อยากเขียนเลยผูกมัดตัวเอง
มกรา
อะไรเงี้ย <laughs> แต่จริงๆนะนั่นคือคือมันเป็นช่วยควบคุมอ่ะเอาคุณคิดดูคุณไปเขียนให้กับตัวเองเวลาคุณทำสารานิพนธ์สิหรือวิทยานิพนธ์สิ ใช่ไหมคุณตั้งเลยเดือนไหนทำแปะไว้หน้า หน้าไหนดี ดูว่าตรงไหนจะเห็นได้ดี หน้ากระจกใช่ไหมฮะ หรือไว้ข้างเตียงดี ไว้ข้างเตียงดีไหมตื่นมาก็ปึ้งอะไรเงี้ย
ถ้าข้างเตียงต้องออกแนวแผ่นใหญ่มาก ขนาดใหญ่ฟิวเจอร์บอร์ดใหญ่
แต่ว่ามันเป็นอะไรที่บางทีมันเตือนสติเรานะ คือถ้าเราได้วางแผนนะเราได้กะเกณฑ์คิดหน่อยสักหน่อยนะ ผมว่า น่าทำ มันจะช่วยกระตุ้นให้เรา และบางครั้งคนเราข้างๆตัวเราก็จะ สะกิดสะกิดดูดูดู เขาก็จะรู้ไงว่าเราทำอะไรอยู่ เขาก็ได้ช่วยช่วยเตือนเราได้นะ แต่ถ้าเราแบบเอออยู่ไปเรื่อยๆไม่มีจุดหมายนะ
ไม่มีคนข้างๆสะกิด
ผมว่าบางครั้งเนี่ย เราหลอกตัวเองเรื่อยๆก็มีเหมือนกันนะ ไอ้ไม่ว่างไอ้นู่นไม่ว่างไอ้นี่ไม่ว่าง
เข้าไปเรียนมัธยม
คือบางคนเขาไม่ไม่ต้องเขียนแบบนี้ก็ได้แต่เขาใส่ไว้ในสมองแล้วอ๋อ
เอาอีกตู้
เดี๋ยวช่วย มี รู้สึกแกจะมาหาผมนะ บอกโทษทีแป๊บนึง
ไอ้พวกมีคนข้างๆสะกิดก็ดีเป็นแรงกระตุ้นไปนะ
เบรกค่ะเบรก
กระตุ้นการทำงานแล
กระตุ้นการทำงาน
ไอ้พวกไม่มีคนข้างๆสะกิด